ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ทำมา
วันนี้มา ทำกับข้าวเมนูก็ จะเป็น
ของ
ต้มไก่บ้านนะคะต้ม
ตลาด
ต้มซั่วไก่บ้านนะคะตลาดสิเหลือไก่บ้าน
ใกล้บ้าน ใกล้บ้านเลย
ซื้ออยู่แต่ว่าเป็นไก่บ้านนะคะ
อ๋อครับก็นึกว่าแม่ผู้ใหญ่ไปตลาด
ก็มีไก่ที่ต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็มีหอมซอยนะคะ หอมซอยก็มี หอมผักชีนะคะ ผักแพรว สะระแหน่นะคะ
สรุป
จะให้พี่ดอน นะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะน้ำต้มด้วยสะ น้ำ
ก็ใส่น้ำต้มก็ได้
เอาน้ำต้มลงไปแล้วอ่ะอันนั้นแหละน้ำต้ม จะเอาน้ำต้มมาเท
โอ้โห
ใส่นะคะน้ำซุปน้ำต้ม
นี่ก็เป็นรอบ รอบกี่กี่เดือนเนาะ
ไม่รู้นะคะกี่เดือนกี่ปีไม่ได้นับนะคะ
นะ ที่ได้เข้ามาทำกับข้าวอยู่ที่บ้านนะครับผม
โอ้ย
นี่ก็ใส่หมด
ก็มาที่บ้านก็มาทุกวันนะคะแต่ไม่ยอมทำนะคะ
โอ้โห มาทุกวันนะครับ
ก็ใส่ลงไปพอประมาณประมาณนี้นะคะใส่ลงไปแล้วนะคะน้ำต้มแล้วก็เสิร์ฟเลยน้ำ คน
แล้วก็
ก็มีปรุงรสด้วย เกลือนะคะ ในน้ำซุปนะคะ มีตะไคร้ด้วยนะคะ เอา ฮัลโหล
เอาเราเลย
อืมฮึเสิร์ฟเลยลงไป กระเว้าทำไม
อ๋อก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะเขาว้าวว้าวไปแล้วใส่อะไรน้อง
ยังไม่ได้เสิร์ฟ
อู้เขาว้าวไปแล้วซื่อผลือกับผู้เจ้าว้าวไปแล้ว อ๋อ
กระเซิร์ฟเลยกระเซิร์ฟลงไปเลย
ใส่หอมใส่ ใบ สะระแหน่ใบผักแพรวแล้วก็มีพริกป่นแล้วก็
พริกป่นนะเสิร์ฟหรือยัง
ก็ยังไม่ใส่นะครับ
กระเซิร์ฟหรือไม่ซะ เร็วๆหิวข้าวแล้วนะคะ
เออ
ตอนนี้หิวข้าวแล้วเร็วๆนะคะ พริกป่นไม่มีการ
ไม่ต้องแค่สองนะครับไม่ตวงหรอก
ตวงนะคะ เนี่ยเผ็ดมากเลยน้องเล็บ นะคะ นี่คือไม่เผ็ดมากนะคะแต่ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็โอเคได้
ไม่เผ็ดมากก็ ข้าวโคได้สะ
อ่าฮะ
ข้าวคั่วป่นด้วยนะคะ ต้องใส่นะคะเพื่อความหอมแซ่บนัวนะคะ
ก็หาดูเลยเนาะ
ดูที่เราใส่ลงไปก็คือ ข้าวคั่วนะคะ นี่ได้กลิ่นหอมแล้วพอแล้ว หอมกลิ่นข้าวคั่วแล้วนะคะ ก็อย่าทำหน้าบึ้งตึงนะคะ อันนี้ทำหน้าบึ้งตึงมากนะคะตอนนี้นะคะ บึ้งตึง ข้นทำไม
โกน
คนมันไม่ได้ใช้ทัพพีเลยเนาะเอาเลย ช้อนก็ได้นะคะไม่ต้องใช้ทัพพี
ดูเลยบอกเขานะ
อ๋อลูกชายมาอยากกินแกงปลาค้อนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ตักเลยครับ
เดี๋ยวนะคะให้พี่ดอนชิมก่อนนะคะเสร็จแล้วมันบอกหอมแต่
หอม หอมเลย
หอมกลิ่นข้าวคั่วมาก
สับ
มากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นข้าวคั่วโอ้โห ดูหน้าตา
หอม กินข้าวคั่ว ลาบงัวไม่ใช่ลาบงัวนะครับผม
ซั่วไก่ บอก <laughs> คือซั่วไก่พอแล้ว
โอเคชิมนะครับผม
ก็ชิมนะคะตอนนี้
ถ้าผมชิมผมจะชิมต่อนด้วย
จะชิมตอนจะชิมผลึกกระตามจัดไปเลยนะคะ ชิมแล้วบอกว่ารสชาติจืดไปนิดนึงต้องใส่น้ำปลาลงไปอุ้ย โอ้โห น่าจะ รสชาติแบบว่า เข้มนัวแล้วนะคะตอนนี้
อืม ต้อง ตักเลยครับ
อืม เอากระตักแล้วคันไหนบอกมันแซ่บแล้วค่ะ
บินแล้ว
เมนูวันนี้ของเรานะคะก็จะมี แกงปลาช่อนด้วยนะคะแกงปลาค้อ
ขึ้นมามีโซ่น้องขึ้นมานำ
ซื่อ ผักขี้ขมเนาะค่ะพร้อม ไข่มดแดงเล็กๆนิดนึงนะคะ ลูกชายบอกว่าตักมากินเร็วนะคะบอกว่าน่าจะแซ่บนะคะ
ครับผมก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทานข้าวด้วยนะครับ
เสร็จเรียบร้อยทานข้าวด้วยกันนะคะพี่ดอนกับลูกชายส่วนน้องเล็บ
นี่ก็มาด้วย
ยังไม่มานะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อเดี๋ยว ก็เปลี่ยนมาดู เมนูที่บ้านนะคะ
ทานได้
ก็จะมี ต้มหน่อไม้นะคะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอันนี้นะ สาไก่นะคะแล้วก็แกง ปลานะคะ
อือหือ
แซ่บอยู่บ่ เป็นยังเลยแซ่บๆเป็นอะไรไข่มดแดงแรก ค่ะแกงไข่มดแดงแรกของปีนะคะแซ่บอยู่บ่
ก็ยังไม่ถึงที่ครับ
แซ่บอยู่บ่ถามนะ
ก็ยังไม่ถึงที่แบบว่ายังไม่แซ่บเท่าไหร่ต้องไข่ต้อง
เป็นเพอยังไม่ถึงที
ต้องไข่ใหญ่
โอ้คุณว่าไข่ยังเล็กไปนะคะ
ๆใช่
เพราะว่าไข่ไม่ใหญ่ยังไม่ถึงที่ บอก
ใช่
คืออื่นเดี๋ยวแซ่บแท้สะ
ถ้าไข่ใหญ่ก็จะอร่อย
แซ่บเพิงเนาะอู้ทั้งนี้ก็แซ่บแล้ว
อืม
เป็นนะแซ่บอันนี้มากินปลาหมึก น้องเล็บยังไม่ได้มาเลยนะคะตอนนี้ ก็พี่ดอนกำลังทานข้าว
มาทานข้าวกับลุงครับผมวันนี้ก็
ทานข้าวกับลุงซิเลอร์ลุงค่ะ
เนี่ย
โอ้โหบอกลูกชายว่าเป็นลุงนะคะ
ลุงครับผมเพราะว่า อือหือ
จัดอย่างเดียวได้ลุงเพิ่น
หนวดก็ไม่กวนไม่อะไร
จัดอย่างเดียวนะคะนี่คือไข่มดแดงยัง
การโทษอะไรตกกัน
ยังไม่ยังไม่ใหญ่นะคะแต่ให้ดูชัดๆนะคะ ใหญ่ๆก็มีนิดนึง
เนี่ย
นะคะ
ไข่
โอ้โหนี่นะคะ จะแซ่บนะคะแซ่บแซ่บ
ข้าวหิวข้าวนะ หิวข้าวก็จะ ถ้าเวลาหิวเราก็จะไม่สนใจใครนะครับ
บอก
สำหรับผม
ไม่สนใจใคร
ถ้าหิวแล้วผมไม่สน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง
มาเร็วมาเร็ว อืมเต็บเต็บมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เลยนะ
มาจากโรงเรียนนะคะตอนนี้ ไปอาบน้ำบ่
เริ่มหาขึ้นอย่างนั้นละ
เข้าห้องน้ำแล้วนะคะตอนนี้จะไปอาบน้ำ พี่ดอนบอกว่าตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วนะคะ แม่นบ่แซ่บอยู่เนาะ กินแล้วนะอิ่มแล้วนะ แซ่บบอ
ใช่ครับผม
แซ่บแซ่บนะคะ
นะครับผมอิ่มหนักเลย
เอ้ยมันคือเป็นอะไรคือจุกบ่หันมานะ
ใช่ แซ่บมาก
<laughs> แซ่บ
แซ่บไข่มดแดง
น้องท้องตึงแล้ว
อือหือ
น้องตาก็จะหย่อน
ใช่ครับก็ทำงานวันนี้ก็
แล้วก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะน้องเด็กก็มาทานข้าวนะคะ
ทำเลย
ส่วนพี่ดอนก็อิ่มแล้วนะคะ เป็นหนุ่มแล้วต้องได้แอบถ่ายนะคะ <laughs> น้องเดฟน้องเดฟอายเพิ่นได้ซิกแพค <laughs> น้องเดฟได้ซิกแพคอยู่บ่ <laughs> น้องเดฟได้ซิกแพคอยู่ <laughs> ได้ซิกแพคได้ <laughs> ตอนนี้ละ
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมไว้แค่นี้นะครับผมก็อิ่มแล้วครับทานข้าวก็ นี่ก็จะออกไปส่วนนี้ก็งดไลฟ์นะครับผม
โอ้ยงดไหลนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานต่อ